โอ้ตอนนี้นะฮะเข้าสู่ ตรงสายนะสายแบบพัดมาแบบแรงมากอ่ะต้องเอาผ้าปิดหน้า อย่างพี่รีวี่นี่นะฮะ ตอนแรกนึกว่าต้องเปลี่ยนรถอีกคันนะครับ พี่รีวี่บอกไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะ โอ้ อันนี้เป็นด่านตรวจนี่ว่า เกือบโดนแล้วนะ เกือบถ่ายแล้ว ตอนนี้นะครับก็ได้สรุปนะครับว่าได้เปลี่ยนรถเป็นคันที่ เป็นคันที่หกแล้วนะฮะ สรุปคือตะกี้มันถ่ายไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ outpost ของทหารนะครับ เป็นป้อมของทหารก็เลยถ่ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นคันที่หกแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในรถคันนี้นะ นั่นเป็น outpost ที่เราไปเปลี่ยน channel เราจะร่วงไหมเนี่ย นี่นะฮะ Oh yes and water one second water Thailand yes อ่า นี่เปลี่ยนรถไปครั้งที่เจ็ดแล้วนะฮะ เป็นคันที่เจ็ด รถคันที่เจ็ดนะฮะ เจ็ดหรือเปล่าวะ นับจำไม่ได้แล้ว นะฮะมีเพื่อนร่วมทางด้วย ฮัลโหล สลาม นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนจากคันนี้นะฮะ โอเคฮะ ข้างนอกสวยมากเลยทีเดียว ตอนนี้นะก็ต้องเปลี่ยนรถอีกแล้วนะครับ เป็นคันที่แปดนะฮะ yes change ตอนนี้นะก็เปลี่ยนรถเป็นคันที่แปดแล้วนะฮะ อะไรสลาม
Da amazing tur das tene video करने
อันนี้พี่ลีวี่นะสลาม นะฮะก็ ไปต่อกันนะฮะ เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย Change? Change car? อ๋ออ๋อโอเค See you. See you. แล้วส่งพี่กันแล้วนะครับ บาย ฮัลโหล ตอนนี้นะฮะก็เปลี่ยนรถไปครั้งที่คันที่เก้าเลยนะ อยู่พี่ลีวี่เฮ้ยสลามอะลัยกุมนะฮะ อันนี้คันที่เก้าแล้วนะฮะ
ولا تنشارك.
ฮะ
ولا اوكي كويس. Three.
นี่ตอนนี้ก็กำลังจะมาเปลี่ยนรถเป็นคันที่สิบแล้ว ก็นะฮะกำลังรอพี่ escort มาอีกคันหนึ่งนะฮะตอนนี้นะฮะก็อยู่กับพี่ลีวี่กลุ่มหนึ่งแล้วนะครับฮัลโหลสลาม
วะอะลัยกุสสลาม
สลามอะลัยกุม คันที่สิบแล้วนะครับครั้งนี้ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
Island.
ตอนนี้นะฮะก็เปลี่ยนรถเป็นคันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ยังไม่ถึงสักทีนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ กับเส้นทาง Taftan Border Crossing นะฮะข้ามชายแดน Taftan อิหร่านปากีสถานนะครับ จริงนะครั้งหนึ่งนะ ถ้าคุณเดินทางเส้นทางสาย Hippie Trail นะ ต้องลองนะ เป็นหนึ่งใน adventure ของมันเองเลยนะ การข้าม border เนี่ย คือหนึ่งในแบบ experience ที่แบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตของนักเดินทางควรจะลองนะในความเห็นผมนะ ในความเห็นผมนะ ถ้าคุณเดินทางสาย Hippie Trail นะ ไม่ควรพลาดนะฮะสิบเอ็ดครั้งแล้วเนี่ย นี่วันที่สองแล้วนะเมื่อวานไปนอนอยู่ที่สถานีตำรวจนะฮะแต่ตอนนี้อากาศดีแล้ว ไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าฝุ่นเรื่องเยอะ เฮ้ย น้ำหายไปแล้วว่ะ ตอนนี้ไม่มีน้ำกินแล้วนะ ชั้นเน่านี่แบบ กลัวกลัวว่ะ กลัวจะไปไม่ถึงว่ะชั้นเน่าขนาดกระเป๋าก็คือยังเละอ่ะ ดูดิดูชั้นเน่าเนี่ยชั้นเน่าไปหมดแล้วนะฮะ ดูสภาพนะฮะฮ่า นี้ก็มาถึงอีกสถานีหนึ่งแล้วนะฮะน่าจะต้องเปลี่ยนรถอีกแล้วนะครับ เป็นรอบที่สิบสองนะฮะ สรุปยังไม่ได้เปลี่ยนรถนะฮะพี่เขาแวะจอดทักทายและเอาน้ำให้เราทานนะฮะ ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนรถนะยังใช้รถคันเดิมนะฮะ ก็ยังถือว่าเป็นคันที่สิบเอ็ดอยู่นะฮะ สรุปนะครับก็ได้เปลี่ยนรถจนได้นะครับ ตอนนี้ ตะกี้เขาหรือว่าพี่เขาจะขับเปลี่ยนมาที่เอาโพสใช่ไหมสรุปเขาเปลี่ยนกลางทางเห็นรถพี่ไหม ตรงนู้น สรุปนะครับ ตอนนี้ เป็นรถเป็นคันที่สิบสองแล้วนะ พระเจ้าใส่โดนสิบสามคัน อย่างที่ พลายกระซิบบอกมานะฮะ ก็แต่ตอนบรรยากาศตอนนี้อากาศดีมากเลยอ่ะคือแบบไม่ร้อนลมเย็นแบบกำลังแบบกำลังดีไม่หนาวแบบ เออ รู้สึกว่าแบบ ที่โบโลชิสถานเนี่ย เวลาแบบตอนเย็นๆเนี่ย อากาศดีจริงถึงว่าตลาดเตลิดนะที่นี่นะถ้าไปตอนกลางวันนะคือตอนที่อยู่ Zahedan นะที่อิหร่านนะไปตอนกลางวันแทบไม่มีคนแล้วก็นึกว่าเฮ้ยทำไมคนน้อยแต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอากาศมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยพอมาตอนคืนนะโอ้โหวุ่นวายทั้งผู้ยงผู้หญิงออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ว่า สำหรับช่างภาพก็ระวังนิดนึงนะถ้ามาถ่ายงานที่โบโลชิสถานเนี่ย ต้องระวังไม่ถ่ายผู้หญิงนะต้องขออนุญาตเขาก่อนนะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้หรอกขนาดเอ่อครอบครัวอับดุลลาที่เพื่อนผมมาที่ไปอยู่ด้วยนะ รู้ไหมว่าแม่เขาน้องสาวหรือแบบพี่สะใภ้อะไรเงี้ยไม่ออกมาคุยไม่ออกมาเจอผมเลยนะคือทั้งบ้านมาคุยหมดลูกเด็กเล็กแดงแต่ว่า เอ่อผู้หญิงจะไม่ออกมาเลยแทบจะไม่ให้เห็นหน้าเลยด้วยซ้ำคือเจอ คุณแม่ของอับดุลลาแค่ครั้งเดียวอะ แล้วไม่ได้ไม่ได้มาทักทายนะเจอแค่แบบเพราะว่าเขาเดินผ่านประตูแล้วผมอยู่ข้างนอกพอดี นะแล้วบอกไว้เป็นความรู้เฉยๆสำหรับช่างภาพนะแต่ก็เป็น เขาเรียกอะไรวัฒนธรรมอะนะเราก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยแต่ว่าอิหร่านส่วนอื่นนะนะที่ไม่ใช่แบบ ไม่ได้อยู่รอบนอกอย่างเช่นแบบ ขอบขอบประเทศอย่างเงี้ยใช้คำนี้ดีกว่าถ้าแบบอยู่ไกลจากแบบขอบขอบประเทศแบบขอบขอบประเทศเงี้ยค่อนข้าง conservative ค่อนข้าง แต่ที่อยู่ในกลางๆประเทศเนี่ย ไม่เลยฮะเพื่อนผมที่เตหะรานอิสฟาฮานคาชาน เคชเม่เคอร์แมน ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะฮะ ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะฮะ เออเล่าไม่ได้ใน YouTube นะ แต่อยากจะบอกว่า ระวังให้ดีนะอิหร่าน ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ ผมพังไปประมาณเก้าวันนะ <laughs> กว่าจะกลับกลับมาถ่ายงานได้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูต่อเดี๋ยวว่าเราจะต้องเปลี่ยนรถเป็นครั้งที่สิบสามหรือเปล่า อ๋อ nice
ดิบจริง ไม่โคตร
You have patches? <laughs> See you, man. <laughs> นะฮะสรุปเราเปลี่ยนรถกี่ครั้งแล้วสิบสองแล้วนะ ครั้งนี้จริงๆต้องเปลี่ยนไปครั้งที่สิบสามนะแต่พอดีพี่ลีวี่เขาดันเอา รถมอเตอร์ไซค์มานะฮะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เขาเอารถมอเตอร์ไซค์มา ก็เลย ต้องนั่งรถคันเดิมต่อไปนะครับคือพี่ลีวี่คันที่สิบสองเนี่ย ก็จะไปส่งเราในอีกโพสต์หนึ่งนะครับ ก็ ฮะพอดีเรามีสัมภาระไงมีชันเนลไงก็เลยนั่งมอไซค์ไปไม่ได้ ไม่งั้นก็ต้องไปมอไซค์ต่อนะฮะ คือจะไปยังไงวะมอไซค์ถามจริงเถอะ ฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ military outpost นะครับ ก็คือถ่ายข้างนอกไม่ค่อยได้นะ เนื่องจาก เป็นโซนที่ เขาตั้งด่านกันนะ อาจจะโดนมีปัญหาได้นะ ก็ตรวจเห็นเขาจอดรถกันเต็มเลย เห็นถามทหารคนหนึ่งเขาบอกว่าด่านเนี้ย ชอบ ขนของผิดกฎหมายกันนะฮะ แต่คุยไม่ทันจบเลยก็ เดไปอาเจ็ดว่า หาคุยไม่ทันจบเลยก็ต้องเดินทางต่อนะครับก็ โอ้ เด็กนั่งหน้าเลยอ่ะ ถ่ายไม่ทันโหนี่เห็นมาสอง สอง <coughs> สองสามคันแล้วนะ ที่ ที่นั่งหน้ารถอ่ะ นั่งหน้ารถบรรทุกอ่ะคิดดูดิ โหดปะ เด็กคือผู้ใหญ่เด็กนั่งหน้ารถบรรทุกอ่ะ ตอนนี้นะฮะก็มาถึงจุด outpost จุดหนึ่งแล้วนะฮะก็จะเปลี่ยนรถเป็นครั้งที่สิบสี่นะฮะ คันที่สิบสี่ไม่ใช่ครั้งครั้งที่สิบสามคันที่สิบสี่นะฮะก็ เมื่อกี้คือถ้านับรวมคันมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะจริงๆเราต้องเปลี่ยนนะ ฮะก็ คันที่สิบสี่เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยฮะยังไม่ถึง Quetta เลยฮะตอนนี้มืดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาเขตเมือง Quetta แล้วนะฮะ ก็ โอ้โหไฟของที่ลิกชอตุกๆแรงมากเลย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะ ตอนนี้นะฮะก็ถึง Quetta แล้วนะครับเปลี่ยนรถเป็นครั้งที่สิบห้าแล้วนะฮะก็อยู่กับพี่ลีวี่อีกคนหนึ่งนะฮะ เอ้ยสลามอะลัยกุม นะฮะ ก็ตอนนี้ Quetta right
Quetta, Quetta.
ถึงในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับ กับการเดินทางอันยาวนานเปลี่ยนรถ สิบห้า ครั้งนะครับพอเข้ามาในเมืองปุ๊บ สีสันชีวิตนี่เต็มที่ครับแบบเจ๋งจริงฮะ Quetta ก็เดี๋ยวเราน่าจะไปที่ Where are we going to the police station?
We are going hotel police station.
I I have no hotel yet. I haven't booked any hotel.
The station.
นี่นะครับก็เป็นการเปลี่ยนรถครั้งที่ สิบหก นะฮะ ยังไม่ถึงนะฮะไอ้อะไรที่นี่นี่นะก็เขาบอกว่าต้องเหลือการเปลี่ยนรถอีกครั้งหนึ่งนะแต่เราอยู่ใน Quetta แล้วนะ Quetta right ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้ สิบหก ครั้งแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะขึ้นมารถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นการเปลี่ยนรถครั้งที่ สิบหก หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ข้างหน้าจะถึงแล้วนะฮะเขาพยายามจะให้เราไปที่โรงแรม Bloom Star นะฮะ แต่ว่า Bloom Star มันไม่ค่อยดีฮะ แต่ว่าเขามีดีลกับ government ไว้นะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าจะเจรจาขอนอนที่ ที่นี่ได้เปล่า ที่สถานีตำรวจหรือว่าไปหาที่อื่นดูนะ เดี๋ยวลองดู ฮะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ ที่โรงแรม Bloom Star จนได้นะฮะ ยังไงก็ต้องมา Bloom Star นะฮะ แม่งคือมันเป็นเหมือนแบบมัดมือชกอ่ะ ดูดิ นักเดินทางยังต้องโดนบังคับมาที่เนี่ยเพราะแบบมีเส้นดีกับรัฐบาลนะฮะ ดู ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คอินกันนะฮะ เดี๋ยวไปต่อราคาก่อน แต่นั้นแต่จะให้ดูห้อง คือไม่มีแอร์นะฮะ เป็นพัดลมนะฮะ คือในห้องเนี่ยมันก็ดูโอเคนะ ดูคลาสสิกเก่าดี ดูโทรศัพท์ดี ดูทีวีดี แต่กลิ่นแบบค่อนข้างอับนิดนึง แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำกลิ่นแบบกลิ่นอับมากอะ่ะ เนี่ยมันกลิ่นอับแบบ เนี่ย มันเป็นราข้างบนอะนะฮะ คือมันบอกว่าถ้าอยู่ห้องใหม่จ่ายเพิ่มนิดนึง เราก็เลยไม่จ่ายนะฮะ บอกว่า เจจามันไม่ผ่านนั่นยังไม่ทันเข้าเลยไฟตัดซะแล้ว น้ำก็เป็นส้วมหลุมนะฮะ สไตล์ของเมืองมุสลิมอาบน้ำนะฮะ ดูแม่งเก่าใช่ไหมนะฮะ ก็ Bloom Star ฮะ หนีไม่รอดจริงฮะ อย่างน้อยก็มาถึงแล้ว สองวัน เปลี่ยนรถสิบหกครั้ง ตามนั้น